กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Lapis Chronicle นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มาในแนว Idle อีกเช่นเคยครับ แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้เลยคือนอกจากกราฟิกจะสวยงามแล้วนะครับ มันมีคำสั่งที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องดูแอนิเมชันก็ได้ครับ อย่างเช่นเกมอื่นเนี่ยสู้ๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับทำอะไรไม่ได้เลยรออย่างเดียว เกมนี้มีคำสั่งตรงนี้ครับ กดปุ๊บออกมาได้เลยครับแล้วท่านผู้ชมก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย เช่นจะไปลง PVP อะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอดูแอนิเมชันนะครับ แล้วเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับในทุกๆกิจกรรมของเกม และเมื่อมันมีการชนะหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีการสรุปผล และเราก็สามารถกดปุ่มเพื่อที่จะให้กลับไปยังระบบนั้นได้อย่างอัตโนมัติอีกด้วย เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากครับ ไม่ต้องดูแอนิเมชันนะครับ ก็ทำการฟาร์มอัปเกรดตัวละครกันได้ยาวๆเลยครับสำหรับเกมนี้ ส่วนตัวละครก็เป็น 3D เลยนะครับทำมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเป็นไง
たとえこの命を燃やすことになろうと、蛍火の光で笑顔を絶やしてはなりません。
ดูดีไหมสำหรับผมคือใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แทบจะทุกตัวละครนะฮะมี
痛み
skin ด้วยนะครับก็จะทำให้ดูดีขึ้นมั้งต้องมั้งด้วยนะ
くじけぬ諦めなりません。
เพราะว่าความชอบแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันครับ
必ず奇跡は起きるからです。
สำหรับเกมนี้นะครับก็มันจะมีให้เราล็อกอินตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ที่เข้าเกมเลย ถ้าเกิดไม่มั่นใจดูด้านซ้ายบนครับที่เป็นรูปคนนี่แหละมันจะมีให้เราล็อกอินนะครับแต่ถามว่าเล่นเป็น guest ได้ไหมก็เล่นได้นะครับก็มาผูก ID ตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะไปผูกในเกมก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นกับเพื่อนนะอยู่กิลด์เดียวกันอะไรเงี้ยก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้มันตรงกันด้วยครับส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟ31นะครับโอเคอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มเล่นเลยกันแล้วกันครับ ตามที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเกมนี้มันเป็นแนว Idle นะครับก็ปล่อยตัวละครเนี่ยมันฟาร์มไปได้เลยอัตโนมัตินะครับฉากก็จะค่อนข้างสวยงามนะครับวิ่งแบบเป็นแนวตั้งแบบนี้อย่างกับพวกแนวแบบ Temple Run อะไรเงี้ยเนาะดูดิเห็นไหมก็ทำได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับส่วนอันนี้นะครับผมออฟไลน์ไปนานแล้ว
私、昨日すっごい装備手に入れちゃった。
ลองรับรางวัลดูซิ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยออฟไลน์ไป10กว่าชั่วโมงนะครับแน่นอนนะฮะคือถ้าเกิดเราอยากจะ
いいなぁ。私も欲しいなぁ。
ได้รับทรัพยากรที่มันมากขึ้นก็คือไปทำการต่อสู้นั่นเองนะครับกดตัวนี้ได้เลยสำหรับการจัดทีมนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนนะครับมันก็จะมี
ちょっと見せてくれないか？
buff ครับเกมนี้จะมี5ธาตุนะครับพื้นฐานก็แพ้ชนะกันตามนี้เลยแต่ว่าแต่ละธาตุเนี่ยมันอาจจะได้ buff ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างฝั่งซ้ายก่อนละกันเป็นไฟน้ำแล้วก็ลมใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจัดตัวละคร2ตัวที่เป็น3ธาตุเนี่ยอะไรก็ได้นะครับแต่คละกันไม่ได้นะต้องเป็นธาตุเดียวกันเช่นธาตุลม2ตัวอะไรเงี้ยจะได้รับ Max HP 7% แล้วก็โจมตีอีก 5% นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปจัดพวกธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับมันจะเป็น HP 10% แล้วก็พลังโจมตี 7% นะครับซึ่งธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยจริงๆเราจัดตัวเดียวก็ได้แต่พอดีผมยังไม่มีตัวฮิวไงก็คือก็เลยเอาธาตุแสงมา2ตัวในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะแบบว่าจัดธาตุไฟ2อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมจัดให้ดูเอาออกแล้วก็เอาเข้าติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยนะครับอันนี้เป็นธาตุไฟ2นะครับธาตุลม2ธาตุแสง1ดู buff ด้านบนเห็นไหมครับมันก็จะได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันจะได้รับผลของธาตุไฟ2นะครับก็คือได้ HP 7% กับโจมตี 5% เนี่ยแล้วก็ได้ธาตุลมไปด้วยก็คือกลายเป็นว่า HP จะบวก 14% พลังโจมตีบวก 10% นะครับแล้วก็มีธาตุแสง1ตัวอยู่ด้านล่างก็ได้ HP 4% โจมตี 3% คือมันก็สามารถพลิกแพลงได้ไงว่าเราจะจัดแบบไหนระหว่าง 2-3 นะครับ 1-2-2 อะไรเงี้ยนะครับก็พิจารณาเองแล้วกันแต่พอดีอย่างที่ผมบอกครับผมขาดตัวฮิวไงแล้วเอาน้องคนนี้มาฮิวก่อนนะครับอ๋อแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการจัด formation ด้วยนะครับดูด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับเห็นไหมมันสามารถจัด formation ได้นะครับยิ่งเราเล่นไปไกลขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งมี formation ที่หลากหลายมากขึ้นทั้งนี้ก็ต้องดูด้วยว่าตัวละครของเราเนี่ยมันมาในลักษณะแบบไหนอย่างเช่นผมเนี่ยมี2ตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีระยะประชิดไงส่วนพวกนี้ก็คือจะไปยืนด้านหลังอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องหาทางจัดใหม่นะครับว่าจะจัดยังไงดีนะครับก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันจัดประมาณนี้ไปก่อนกันละกันนะครับเสร็จแล้วกดโจมตีได้เลยนะครับแค่นี้แหละจบแล้วก็มีเร่งความเร็ว2เท่าด้านขวาล่างตรงนี้นะครับและที่เด็ดของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องดูแอนิเมชันก็ได้ครับท่านผู้ชมกดด้านซ้ายล่างออกมาได้เลยมันก็จะทำการต่อสู้ให้ถ้าเกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่มันจะมีการแจ้งเตือนผ่านทางตรงกลางหน้าจอเลยระหว่างนี้ท่านผู้ชมก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับยกตัวอย่างกันละกันนะครับผมจะเร่งความเร็วนะครับ2ชั่วโมงคือเกมนี้มันก็มีเหมือนกันนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันจะฟรีครั้งหนึ่งนะครับกดปุ๊บเร่งความเร็ว2ชั่วโมงแล้วได้รับของเลยหรือถ้าเกิดอยากจะได้รับของรางวัลเพิ่มก็ใช้เงิน cash ในการกดครั้งต่อๆไปได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมแล้วเห็นไหมครับก็คือรางวัลที่ผมไปทำการต่อสู้มาจำได้ไหมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมว่างก็คือเข้ามากดท้าสู้เหมือนเดิมได้เลยแล้วเราก็กดตัวนี้ออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ได้แค่การตะลุย dungeon อย่างเดียวนะครับในภารกิจอื่นๆครับตรงนี้ครับ World มันก็คือจะมีพวกกิจกรรมย่อยตามสไตล์เกมแนว Idle เนาะมี PVP มีนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับซึ่งทุกกิจกรรมสามารถทำในรูปแบบนี้ได้หมดอย่างเช่นผมมากิจกรรมนี้กันละกันนะครับ มันให้ทำอะไรไม่รู้แหละก็ไปสู้เลยกันละกันนะแล้วผมก็กดออกมามันก็จะมีรูปดาบไขว้บอกเราอยู่ตรงนี้ครับว่าเราได้ทำการส่งตัวละครเนี่ยไปสู้เรียบร้อยแล้วคือผมชอบระบบนี้มากๆเลยนะมันประหยัดเวลาในการเล่นเนี่ยคือไม่ต้องดูแอนิเมชันไงอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัวของ arena นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมาปรับทีมป้องกันตรงนี้ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวอันดับร่วงรัวๆเลยนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมมีตัวละครใหม่แล้วอันนี้ไงแจ้งเตือนอีกแล้วเลยครับ <laughs> คือโคตรชอบระบบนี้เลยอะเราก็แบบว่าไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาดูแอนิเมชันอ่ะดีจริงๆครับ
一人ぼっちの冒険は心細いでしょ。そんな時はギルドに加入してみましょう。
ทีนี้เรากลับมาที่ระบบ World อีกครั้งนะครับเดี๋ยวอธิบายแต่ละกิจกรรมก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ PVP จะมี2อันนี้นะครับเอาอันที่เปิดก่อนนะอันไหนไม่เปิดขอข้ามนะครับคือ PVP อันนี้เนี่ยเรามาจัดทีมรอไว้ได้เลยนะครับด้านขวาล่างเมื่อเราจัดทีมเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องรอเวลานะครับมันจะมีเวลาที่เราเข้าไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมบอกไปก่อนอันนี้ใช่ไหมครับอันที่ให้มาเซตทีมป้องกันไว้ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นการ arena เหมือนกันครับดูตรงเลขอันนี้ก็ได้ครับนี่คือค่าพลังถ้าเป็นสีฟ้านี่แสดงว่าเราโอกาสชนะสูงถ้าเป็นสีแดงนี่คือน่าจะสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็สู้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับตรงเนี้ยกดสู้ทิ้งไว้ปุ๊บเหมือนเดิมครับกดตัวนี้ออกมาเดี๋ยวก็รอมันสรุปผลนะครับ ส่วนนั้นต่อมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น dungeon ที่เอาไว้หาทรัพยากรนั่นเองนะครับวันหนึ่งมันลงได้2ครั้งอ่ะพอดีผมลงผ่านไปแล้วครั้งนึงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมลงอีกอ่ะมันก็จะสรุปเลยโดยที่ไม่ต้องไปดูแอนิเมชันแล้วนะครับและเดี๋ยวพลังเราสูงขึ้นอ่ะเราจะลง dungeon ได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วดูด้านบนเห็นไหมมันไม่ได้มีแค่ทรัพยากรประเภทเดียวมันมีเงินมันมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับมีอย่างอื่นด้วย ตัวนั้นต่อมาด้านซ้ายนะครับตรงนี้ครับก็คือจะเป็นการไต่หอคอยนั่นเองครับก็เหมือนเดิมครับกดไต่หอคอยได้เลยนะครับแล้วเราก็ออกมารอดูผลทีหลังนะครับส่วนอันนี้นะครับที่เป็นรูปเรือครับอันนี้จะเป็นการร่องเรือไปที่เกาะอื่นนะครับจะเป็นลักษณะของการแบบสำรวจอะไรเงี้ย
さっき光った
พอเราแตะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็
その数字はスキャンした探査装置の今回の数字は3ね。
จะมีตัวของการเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดแผนที่ใช้คำนี้แล้วกัน
目数字が小さくなる方向に進めばいいってこと。
แล้วบางทีเนี่ยเรากดเปิดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเจอพวกศัตรูเจอไอเทมอะไรเงี้ยก็ให้เก็บได้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่เอาไว้ใช้ในการฟาร์มทรัพยากรนั่นเองอันนี้ไงเจอศัตรูแล้วไปท้าไฟหน่อยกันแล้วกันครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้กดสู้เสร็จปั๊บยังไงครับกดออกมาได้เลยครับรอมันสรุปผลนะครับแล้วก็อันนี้ครับด้านล่างนะครับอันนี้คือจะเป็นการต่อสู้คล้ายๆกับไต่หอคอยอ่ะมันจะมีเหมือนกับพวก NPC หรือว่าตัวละครให้เราสู้สู้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราจัดการได้หลายๆ wave เนี่ยก็จะมารับรางวัลเพิ่มเติมได้อ่ะอันนี้ก็ลองดูกันละกันครับอันนี้เขาแนะนำพลัง 40,000 ซึ่งผมไม่น่าจะไหวนะครับก็ไม่เป็นไรกันละกันก็ไว้แค่นี้ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปรับของฟรีแล้วก็เตรียมเปิดกระป๋องกันดีกว่านะครับก็ดูด้านขวาก็ได้ครับเนี่ยที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยเข้าไปเช็คได้เลยครับมันจะมีแบบว่าพวกภารกิจต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกกิจกรรมอ่ะเนี่ยได้รับ5ดาวฟรีเฉยเลยเห็นไหมครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างนะครับมันก็จะมีอันนี้ด้วยนี่ก็คือจะเป็นภารกิจประจำวันนะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจอ่านอะไรไม่ออกกดตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมันจะพาไปนะครับแล้วก็แท็บด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็น Achievement นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กลับมาที่หน้า Home นะครับคือเมนูแรกสุดนะครับเนี่ยมีจุดแดงๆเอาที่อยู่ด้านล่างนะด้านบนมันจะเป็นระบบนะครับก็คือเอาที่อยู่ด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีจุดขึ้นอ่ะแสดงว่ารับของรางวัลได้ฟรีเห็นไหมครับนั่นแหละก็มารับให้เยอะเลยครับเกมนี้บอกแล้วครับว่าแจกเยอะมากครับ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้า Home นะครับคือเมนูแรกนะครับแล้วก็ให้ดูเมนูด้านล่างตรงนี้ไว้ครับถ้าเกิดมันมีจุดแดงๆแสดงว่ามีของรางวัลรับฟรีครับเนี่ยก็มารับให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีบางอันที่รับไม่ได้แสดงว่าอาจจะเป็นพวกแบบเติมเงินอะไรเงี้ยก็ลองดูกันละกันบางอันนี้ไม่ต้องเติมเงินเลยนะครับก็สามารถรับได้ฟรีๆนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นตัวของจดหมายเขาก็มีการแจกรางวัลมาเหมือนกันเห็นไหมครับกดตัวนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นการรับทั้งหมดลองเช็คดูนะเนี่ยเห็นไหมแจกมาอีกแล้วเนี่ยแจกเยอะจริงๆครับเกมนี้แล้วก็ยังมีอีกนะครับไม่หมดนะครับตรงกระเป๋าครับผมบางทีเราได้ของมาอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะมากดใช้ได้เลยเนี่ยได้รับตัวละครเพียบเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งด้านซ้ายบนตรงนี้ครับอันนี้คือจะเป็นรางวัล login ครับเนี่ยก็รับรางวัลให้เรียบร้อยกดตรงต้องกดคำว่า
ファントムの目から逃れられないものは、ファントムの目から逃れられない、
login ด้วยนะเนี่ยคือผมไม่ได้กดคำว่า
ファントムの目から逃れられない者は、
login ไงแต่มันก็รู้ว่าผมเนี่ยเคยเข้ามาเล่นก่อนหน้านี้แล้วครับก็สามารถรับรางวัลย้อนหลังได้ด้วยนะครับพูดผิดนะฮะเนี่ยรับให้หมดเลยเนี่ยอุ้ย
私の矢から逃れられる者もいない。笑顔を絶やしてはなり、笑顔を絶やしてはなりません。
ได้ใครอีกอ่ะโอ้โห5ดาวอีกแล้วอันนี้ตัวฮิวใช่ไหม
痛みが人はくじけぬのですから。
ได้5 ดาวเยอะมากเลยเกมเนี้ยดีจริงๆเลยแจกเยอะแบบเนี้ยชอบครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดแกปองกันครับคือเมนูนี้นะครับตรงนี้จำไว้นะอยู่ในหน้า home นั่นแหละคลิกเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าผมมีตั๋วโคตรเยอะเป็นไงครับแจกโคตรเยอะแจกโคตรหนักเดี๋ยวไปดูอีกตู้นึงนี้อีกตู้นึงก็มีตั๋วเหมือนกันครับเดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อนละกันตั๋วมีน้อยกว่าจัดไป10ใบครับผม โอ้โห อันนี้เป็นตู้ปกติไงมันเลยไม่ค่อยมีตัว rare ครับมีแค่2ดาวกับ3ดาวอ่ะไม่เป็นไรครับผมงั้นก็ย้ายไปอีกตู้หนึ่งตัวนี้มี68ใบจัดไปครับผม เฮ้ยมีอุ้ยมีสีทองด้วยสีทองคือ5ดาวนะครับสีม่วงคือ4ดาว
私は大陸一の古書学者だ。
ตัวนี้คือผมได้มาตั้งแต่ตัวแรกสุดเลยซ้ำเดี๋ยวมาดู5ดาวครับ
しかも
正義の味方のお出ましだ。
อ๋อนักดาบจ้ะ ดาบแตกมาด้วยนะแต่ว่ามีเวทมารวมดาบได้โคตรเท่เลยนะฮะ อีกตัวหนึ่ง4 ดาว
人気者というのも辛いものだ。
ตัวนี้ผมก็มีเยอะแล้วเหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเปิดต่อครับผมมีเยอะกดตัวนี้นะเปิดต่อได้เลยนะครับ ลุ้นกันไปครับโอ้มีสีทองอีกแล้วกด skip ได้เลยนะด้านล่าง
やっちまえ。
มันมีปุ่ม skip นะครับมันก็จะ skip แอนิเมชันเลยก็นี่คือตัวละคร5ดาวที่ผมได้นะครับ อ๋อ อ่ะเปิดต่อเปิดต่อ มีอีกแล้วครับสีทอง
君の痛みは
ปืนคู่ธาตุไฟสวยงามครับน้องคนนี้ผมขาดธาตุไฟอยู่พอดีเลยใช่ป่ะเอาน้องคนนี้เข้าเลย
私が癒して。
ตัดไป เปิดต่อ อุ้ยสีทองมาอีกแล้วอะไรจะดวงดีขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงสีดาวข้ามดู5ดาวเลย
人気者というのも辛いものだ。
มา
戦うか死ぬかだ。
ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วครับ
降伏だけはするつもりはない。
เก่งดีนะตัวนี้มันเคาน์เตอร์ด้วยเวลาที่โดนโจมตีมันจะสวนด้วยครับตัวนี้
狩りの時間だ。
ก็มีแล้วข้ามกดพอดีกด skip ไม่ทันไงมันก็เลยแบบโชว์แอนิเมชันตัวอื่นที่ไม่ใช่5ดาวด้วยโอเคอ่ะกดต่อครับผมมีอีกแล้วครับโอ้โห หรือว่ามันการันตีวะผมว่ามันการันตีแน่เลยมันแค่หลอกให้ผมดีใจ <laughs> มันได้ทุกรอบเลยอ่ะ5ดาวอ่ะนี่ไงได้อีกแล้วผมว่าการันตีแล้วอะไรเงี้ย
あなたは致命的って感じね。
โอเคครับก็อย่างที่เห็นครับว่าได้5ดาวเยอะมากครับเท่านั้นไม่พอนะใช้เงิน cash เปิดต่อได้อีกด้วยนะครับ 1,800 นะครับผมเปิดเลยกันละกัน จัดมาเด้อุ้ยรอบนี้ไม่มีว่ะ
憎しみは憎しみを生む。
ไม่การันตีไม่การันตีนะครับรอบนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันอ่ะ เปิดอีกสักรอบนึง อ้าวรอบนี้มาครับ ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ
大自然はいつも私の近くにいてくれるの。
น่ารักดีครับตัวนี้น่าจะเป็นสายฮิวผมเคยเห็นอยู่ผมเคยเจออยู่ศัตรูมันใช้ ไม่พอว่ะดวงเราดีขนาดนี้แล้วเอาอีกสักรอบดิ ได้สีทองเกือบทุกรอบแบบนี้โอ้โหไม่ได้ว่ะรอบนี้นี่คือบรรยากาศการเปิดกระป๋องครับ อ๋อแล้วก็การเปิดยาปองเนี่ยมันยังมีอีกตู้หนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะ ก็คือผมได้ item มาจากไหนก็ไม่รู้แหละเนี่ยเดี๋ยวลองกดตัวบวกเลยดิได้มาจากอะไรบ้างส่วนใหญ่ได้มาจากการซื้อทั้งนั้นเลยนะร้านค้าประจำวันอะไรเงี้ยก็มีนะครับก็ถ้าเกิดใครสายเปย์หน่อยก็สามารถที่จะมาเปิดได้มันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าจะเอาธาตุอะไรนะผมลองเอาธาตุไฟก็แล้วกันหรือลมดีวะลมมีเยอะแล้วอ่ะเอาธาตุไฟแล้วกันอ่ะจัดไป ลองดูครับว่าจะได้5ดาวเปล่า
力が欲しいか。
5ดาวจริงๆครับธาตุไฟจริงด้วยโอ
ならば全てを災難に捧げよ。
้ แต่เล่นมาตั้งนานนะเพิ่งมีอันเดียวเองอ่ะน่าจะหายากอยู่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับ ก็คือให้กดบริเวณด้านล่างตรงนี้ครับที่เป็นรูปคนนะครับ ก็คือกดมาเสร็จปั๊บเลือกเลยครับว่าเราจะอัปเกรดใครนะฮะ แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเราก็ทำการย่อยทิ้งได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะไม่เล่นแล้ว ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีคำสั่งย่อยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ย่อยเลยไม่ใช้แล้วนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ ก็ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเงิน cash มาก็แสดงว่าเสียนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้นะฮะ โอเค อ่ะ ก็เข้าไปอัปเกรดตัวละครเลยแล้วกันกดค้างได้เลยครับ
笑顔を絶やしてはなりません。
มันจะเหมือนแนว Idle ทั่วไปแหละ
痛みだけで
เมื่อถึงเพดานเลเวลของมันเสร็จปั๊บมันจะใช้ทรัพยากรอีกรูปแบบหนึ่ง
人はくじけぬのですから。
เมื่อกดเสร็จปั๊บ มันก็จะเพิ่ม status max level ก็จะสูงขึ้น และก็จะได้รับ skill ใหม่ อันนี้ก็อัพไปยาวๆได้เลยครับ จนกว่าจะพอใจ ส่วนเมนูที่ 2 อันนี้คือการใส่อุปกรณ์นั่นเองครับ มันจะมี 2 ปุ่มนะ
くじけぬのですか。
อันแรกจะเป็นการใส่ครับ อันที่ 2 คือการอัปเกรด ใช้ในกรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีไอเทมซ้ำๆเยอะๆอ่ะ มันสามารถที่จะอัปเกรดเลื่อนขั้นขึ้นไปได้นะครับ ก็กดตัวนี้ต่อได้เลย แค่นี้แหละ ส่วนการเพิ่มดาวของเกมนี้ครับ มันจะมีระบุไว้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ แต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกันครับ เช่นน้องคนนี้ถ้าเกิดจะขึ้น 5 ดาวนะครับ ก็จะต้องใช้ตัวเองเนี่ย2ตัวนะครับ แล้วก็ 4 ดาวตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ต้องเป็นธาตุแสงด้วยนะ ธาตุอื่นไม่ได้เห็นปะต้องเป็นธาตุแสงด้วยกันนะครับ 5 ตัวนะครับ และก็ต้องใช้ 3 ดาวอีก 4 ตัวนะครับ ที่เป็นธาตุเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับ ต้องใช้ธาตุเดียวกันหมดเลย และตัวซ้ำด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้ แต่ว่าพอเลื่อนไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพลังโจมตีกับเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ 40% เลยนะครับ ไม่ได้มีบอกนะว่ามี skill เพิ่มหรือเปล่า คือต้องบอกว่า 4 ดาวเนี่ยมันจะมีแค่ 3 skill เองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก 5 ดาวอ่ะ มันจะมี 4 skill ไงเพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆก็แล้วกันว่าจะอัปเกรดดีหรือเปล่านะครับ
たとえこの命を燃やすことになろうと、ホタルビの光で世界を照らし、この命を燃やすことになろうと、
ตัวนั้นต่อมาจะเป็นระบบ skin นะครับคือ skin ของเกมนี้มีแทบทุกตัวเลยครับ
ホタルビの光で世界を照らしてみせるわ。
มันจะมี default กับ rare นะครับ rare เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับก็คือจะต้องขึ้น
たとえ弱くて小さな炎でも
6 ดาวให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยแต้ม
暗闇を照らせる。
skin 100 ไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนนะเรากดตัวนี้ก็ได้นะ
眩しいほどに燃え盛る炎を待つ必要はないわ。
มันจะมีพาไปเห็นไหมว่าแต้ม skin เนี่ยได้มาจากอะไรบ้าง ได้มาจากการ level up ได้มาจากพวกภารกิจประจำวันอะไรแบบนี้นะ กดตัวนี้ต่อเพื่อที่จะให้มันพาไปยังระบบที่เกี่ยวข้องได้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ rare skin แล้วเนี่ย นอกจากจะสวยงามขึ้นแล้วนะครับ มันยังบวกสถานะด้วยนะครับ ก็คือพลังโจมตี 145 แล้วก็ HP 1,800 ครับ ทีนี้เกี่ยวกับตัวละครยังไม่หมดนะครับ ให้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าจอแรกก่อนนะครับ มันจะมีเมนูแอบอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือมันจะมีอันนี้ครับที่เป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นคืออะไร คือการเลื่อนดาวนั่นเองครับ เนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าตัวไหนสามารถเลื่อนขึ้นกี่ดวงกี่ดาวได้แล้วเห็นไหมครับ มันจะมีบอกเลยนะครับ ก็ทำตรงนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน จะเห็นชัดเจนเลยว่าอัปเกรดตัวไหนได้บ้าง แล้วก็ด้านซ้ายครับตรงนี้ครับที่มีรูๆอยู่ตรงเนี้ยไอ้นี้ก็คือการเอาตัวละครไปขายนั่นเองครับ โดยปกติคือมันจะสามารถเลือก 2 ดาวหรือ 3 ดาวเอาไปขายได้ แต่อย่าลืมนะว่า 3 ดาวเนี่ยบางครั้งเราก็จำเป็นจะต้องเอาไปใช้ในการอัปเกรดพวกตัวละครที่มันเป็น 4 ดาวด้วย อันนี้ก็ชั่งใจกันเอาเองกันละกันนะครับว่าจะย่อยไหม ถ้าเกิดจะย่อยก็กดตัวนี้ได้เลยจบนะครับ มันก็จะได้รับไอเทมมา ซึ่งเอาไปแลกเปลี่ยนในร้านค้าได้ ร้านค้าก็อยู่ตรงนี้แหละครับนี่ ก็เห็นไหมครับ มีการแลก5ดาวด้วยนะก็สะสมให้ครบก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีอีก2อันใช่ไหมครับคืออันนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำการย่อยตัวละครนั่นแหละซึ่งผมเนี่ยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับจะไปทำที่หน้าตัวละครก็ได้หรือจะมาทำที่นี่ก็ได้ในกรณีที่เราไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะคืนทรัพยากรมาให้กับเรานั่นเองครับ ส่วนระบบอื่นๆของเกมนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของเมืองนะครับก็เดี๋ยวไล่จากล่างขึ้นบนกันละกันนะครับมีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้พูดถึงบริเวณนี้เลยใช่ไหมครับเอาอันนี้ก่อนละกันอยู่ขวาสุดอันนี้คือจะเป็นตัวของคล้ายๆกับสล็อตนั่นแหละหมุนฟรีอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามีแต้มตรงนี้นะมีตั๋ว ก็ได้มาจากการเล่นเนี่ยแหละครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับก็สามารถมาสุ่มรับรางวัลได้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือตรงนี้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับร้านค้านั่นแหละครับคือเขาจะวนมาขายแล้วก็สามารถ refresh ร้านค้าทิ้งได้นะครับถ้าเกิดมีของที่ต้องการก็ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ร้านค้าอีกอันหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นี่ก็ร้านค้าเหมือนกันครับซึ่งมันจะแบ่งตามประเภทของกิจกรรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่น arena อะไรเงี้ยก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้ก็ลองดูแล้วกันเวลาที่เราเล่นไปไกลๆแล้วอาจจะลืมไงมีแต้มกิจกรรมเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็เข้ามาเช็คเข้ามาแลกรางวัลที่ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนอีกอันนึงด้านบนสุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับตัวละคร5ดาวมามันจะได้รับไอเทมชิ้นนี้มาครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้สามารถเอามาอัปเกรดได้แล้วมันจะเพิ่ม status ให้กับทุกตัวละครนั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละคร5ดาวเยอะๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ ID ของเราเนี่ยเก่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนระบบสุดท้ายตรงนี้ครับคือระบบกิลด์ครับก็สามารถแตะเข้าไปได้เลยครับแล้วก็หากิลด์อยู่ให้เรียบร้อยนะครับหรือจะสร้างกิลด์เองก็ได้กดตัวนี้ด้านล่าง นี่มันจะใช้ทั้งหมด200 cash นะครับก็ลองสร้างดูกันละกัน แต่เมื่อกี้ผมจะลองสร้าง clan ดูแล้วนะครับมันสร้างไม่ได้เว้ยสร้างไม่ได้เฉยเลยไม่รู้เหตุผลอะไรงั้นเดี๋ยวผมเอาไปเข้า clan ชาวบ้านเขาแล้วกัน โมพีค เบาบัฟอะไรวะเนี่ยเอาโมพีคแล้วกันอ่ะขอเข้าหน่อยโอเคก็กดปุ๊บเข้ามาได้เลยนะครับจะมีเมนูอยู่เยอะเลยเดี๋ยวดูทีละอันบนลงล่างแล้วกันอันแรกครับโอ้อันนี้จะต้องเอาแต้มกิลมาสักการะนะครับแล้วจะได้รับ status เพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็คือถ้าเกิดอัปเกรดแล้วจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มนะครับมันมีอะไรบ้างมีโจมตีมีเลือดมีแบบอัตรา critical อะไรเงี้ยเนาะมีพลังป้องกันนู่นนั่นนี่อะไรงี้สามารถอัปเกรดได้ด้านซ้ายตรงนี้เป็นพวก guild dungeon นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาต่อสู้ด้วยกันละกันนะครับจะได้เอาแต้มกิลไปทำอย่างอื่นนะครับต่อไปตรงกลางตรงนี้ ยังเข้าไม่ได้ครับเขาบอกว่า มันเปิดเป็นตามช่วงเวลาอันนี้ยังเข้าไม่ได้คิดว่าน่าจะเป็นพวกสงครามอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ต่อไปอันนี้ เป็นร้านค้าของกิลนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อของได้ถ้าเกิดว่ามีแต้มกิลมากพอแล้วนะครับต่อไปอันสุดท้ายตรงนี้ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับกิลนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะออกนะครับก็จะมีเมนูอยู่ด้านขวาบนตรงนี้ครับคลิกปุ๊บแล้วก็จะมีคำสั่งออกเห็นไหมครับตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดต้องการออกกิลครับ พูดถึงระบบกิลแล้วนะครับระบบตัวของเพื่อนก็จะอยู่บริเวณด้านขวาล่างของหน้าจอหลักเนี่ยแหละครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากจะหาเพื่อนคือกดตรงนี้นะ แล้วเราก็กรอกชื่อเพื่อนได้เลยหรือว่าถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวก็คือกดด้านล่างก็ได้ครับก็ add ไป ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเพื่อน add มานะครับก็สามารถมารับได้ที่ตรงนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นเพื่อนที่เรามีจริงๆเผื่อเราต้องการจะลบเพื่อนเนี่ยก็กดลบได้นะครับแล้วก็มีคำสั่งบล็อกเลยนะใครแบบโดนเราบล็อกไปอะไรเงี้ยจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะฮะทีนี้พอมีเพื่อนแล้วยังไงต่อมันสามารถส่งของหากันได้ครับเนี่ยเป็นของขวัญนะครับก็ส่งแล้วก็รับก็กดตัวนี้ก็ได้ครับง่ายๆเท่านั้นเองนะฮะก็น่าจะมีราวๆนี้นะครับสำหรับระบบของเกมนี้ครับก็จะมีอีกอันนึงที่ยังไม่ได้พูดถึงคือร้านค้าที่เป็น cash shop นั่นเองบางทีอ่ะมันมีของแจกฟรีด้วยนะลองเข้ามาดูตรงจุดแดงๆอ่ะแต่บางอันก็ไม่ใช่ของฟรีเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับโปรโมชั่นเติมเงินอะไรเงี้ยลองกดดูก็ได้ครับมีตั้งหลายอันอย่างเช่นอันนี้ก็คืออันนี้นี่ของฟรีของฟรีกดรับเลย ส่วนเรื่องของการจะเติมเงินนะครับแนะนำเติมมาไหนดีไม่รู้เหมือนกันครับเอาตรงๆเลย <laughs> คือเกมมันแจกโคตรเยอะอยู่แล้วอ่ะผมก็เล่นชิวๆอ่ะไม่ได้จะไปแข่งกับใครก็เลยไม่รู้ว่าจะเติมแพ็คไหนนะครับอาจจะไปดูแบบพวกที่ได้5ดาวแน่ๆดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะได้อาวุธ rare ๆอะไรเงี้ยได้ตัวละครแน่นอนอะไรเงี้ยก็ลองดูกันแล้วกันครับมันก็มีหลากหลายแพ็คเนี่ยลองดูนะมีเยอะเลยอ่ะผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆส่วน option หรือ setting ของเกมนี้ครับจะอยู่บริเวณรูปของเราเลยด้านซ้ายบนครับแตะเข้าไปได้เลยครับก็เปลี่ยนได้หลายอย่างครับเปลี่ยนชื่อก็ได้เปลี่ยนไอตัวของภาพประกอบก็ได้นะเวลาเราได้ตัวละครไหนมาอยากจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้มีกรอบด้วยนะ <laughs> พวก VIP อะไรเงี้ยนะโอ้ยมีฉายาด้วยก็มาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีตัวของ gift code ครับใครมี item code ก็มาแบ่งปันกันนะครับมากรอกได้ที่ตรงนี้นะฮะส่วน option ก็มีอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องกราฟิกด้วยนะอันนี้คือสูงกลางต่ำนะครับขอโทษขอโทษอันนี้คือต่ำกลางสูงเห็นไหมครับแล้วมันก็มีเปิดโหมด FPS ด้วยนะครับผมปิดไว้ตลอดเลยผมไม่รู้ว่ามันเปิดได้นี่ไงเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนใครที่ไม่ได้ login นะครับกดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ครับมันจะมีให้เราสามารถ login เชื่อมต่อกับพวก Google Play หรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อมไปแล้วไงก็ลองดูกันละกันนะครับน่าเสียดายอ่ะเพิ่งรู้ว่ามัน 60 fps ได้ดูลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันละกันนะครับใครที่ชอบแนว Idle และไม่ติดเรื่องภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ลองเล่นดูได้ครับเกมนี้แจกเยอะจริงๆครับ